จ้า คลิปตอนเย็นมาแล้วค่ะ เราก็จะเบิ่งว่ามีกิจกรรมหยังแหน่ค่ะ แดนเซอร์สิขอขมาไหว้เวทีเด้อจ้ะ
อ่ะพี่เปอร์ไปรีบเดินค่ะ หน้าม้าไปไหน
ยังไม่ได้ใส่ลืม
ตั้งใจลูกว่าเป็นแนวเล่นนะลูกเด้อบ่แม่นแนวเล่น
ครูอนุญาตให้ถ่ายได้ไหม
เพราะว่า
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ
เวทีนี้เป็นเวทีทำมาหากิน แล้วเฮาสิขึ้นเหยียบขึ้นย่ำมันบางเทื่อห้าบ่ถูกต้องเฮาเฮ็ดบ่ถูกบ่ควร
อันนี้ไหว้เวทีก่อนนะคะ
มันสิบ่เป็นอย่างเป็นแนวนะพากันจุดเรียนลูกเด้อสาธุเด้อบารมีพระพุทธเจ้าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตณสถานที่แห่งนี้พระแม่ธรณีพระแม่คงคา
ฉันไหว้เวทีก็สิซ้อมนะจ้าก่อนจะซ้อมเวทีนะคะ
แม่ธรณีผู้ค้ำน้ำผูกดินผู้ค้ำดินอยู่บารมีขององค์ปู่องค์ย่าบารมีขององค์ของอีพอสงกรานต์นามวงศาจงมาเป็นสักขีพยานพาลูกพาหลานคำคำคุณคุณเด้ออาปาพร้อมกันลูก
ก่อนจะซ้อมคืนนี้จ้า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิเอาว่าตามกายกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังสันจิจ กัมมังอสันจิจกัมมังขมาตุเมอโหสิกัมมังภวตุเมข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระภูมิเจ้าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ถามเวทีแห่งนี้ผู้ข้าเอ่ยชื่อเจ้าของนายยงยุทธวงศ์ทองมือนี้ขออนุญาตขออโหสิกรรมแก่ถามเวทีหม่อมลูกหลานทำมาหากินอโหสิกรรมบ่ว่าลูกหลานสิกระทำผิดด้วยกายก็ดีใก็ดี วาจาก็ดี จงอโหสิกรรมให้กับลูกกับหลาน ถึงเวที บ่ว่าสิขึ้นสิลง ขอให้อโหสิกรรมแคล้วคลาดปลอดภัย ขึ้นไปขึ้นมา ปลอดภัย ตลอดทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการเลยเถิดอโหสิกรรมแก่ลูกหลาน เหยียบย่ำบัดขึ้นบัดลง อโหสิกรรมแก่ลูกหลานด้วยเถิดสาธุ สาธุ สาธุ
ก่อนจะซ้อมเวทีนะคะก็จะขึ้นซ้อมเวทีก็ขอขมา เวทีก่อนนะคะก็ไหว้ ไหว้เวทีก่อนนะคะ
อธิษฐานเอา บัดขึ้นบัดลง เฮ็ดให้มันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เด้อลูกเด้อเพราะว่ามันก็สิเป็นเสียงยึดเหนี่ยวจิตใจเฮามา ขึ้นบัดขึ้นก็สิบ่มีบาดพลาด เออเหยียบย่างเหยียบอะไรก็สิบ่ เฮ็ดให้เจ้าของพลาดพลั้ง เวลาทำการแสดงก็ราบรื่นทุกอย่าง มันสมองก็สิได้ดีขึ้น เออจากที่บทท่าเต้นที่ครูเพิ่นฝึกสอนให้มาเฮ็ดให้มันดีงาม
อย่าถ่ายบนเวทีนะ จ้ะ เอาจ้าเบิ่งบรรยากาศนะจ้ะเด้อ
เฮาก็ต้องเอามาไหว้
เออเราก็ไหว้คือกัน
เพราะว่าให้เหยียบคนนี้
เราก็ต้องมาไหว้คือกันล่ะ แล้วก็สิเป็นคอนวอยมาไหว้เด้อจ้า เพราะว่าเราก็ขึ้นเวทีคือกันจ้ะ ซ้อมหยังน้อ เชื่อมหม้อกระทะ <laughs>
อ่าช่วยเรียนฟ้อน ฟ้อนไหว้ก่อน แล้วจะปล่อยให้เข้าเดี๋ยวพี่มา ขึ้นเวทีลูกเร็ว ขอถวายพ่อถวายเวทีก่อนไป เร็ว
เอายายโฮมก็สิบ่เว้าหลายเด้อจ้าให้เบิ่งบรรยากาศเด้อค่ะ
ขอบอกไปเลยทุกคน เอาเร็ว
เราก็สิบ่บ่ถ่ายบนเวทีนะคะ เพราะว่า
ผู้ชายก็อยู่ข้างหน้า
บนเวทีเพิ่นกำลังติดป้าย
ผู้หญิงก็อยู่ตรงนั้นแหละอยู่ข้างหลังด้วย
ติดฉากเราก็สิบ่ทันได้ถ่ายค่ะ เราก็จะถ่ายแต่ข้างล่างนะคะ
เร็วเร็ว
เราจะไม่ถ่ายขึ้นไปบนเวทีนะคะ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดฉากแล้วค่ะเพิ่นก็ยังเป็นความลับอยู่นะคะ ยังบ่เปิดเผยฉากค่ะ
เอาเข้ามาสิเร็วๆ มีขึ้นไปข้างบน อีเบิร์ดลงมาเถอะแถวอีเบิร์ดลงมาเถอะพี่เหมียวอะไรอยู่ลงมา ลงมาอีก เขาให้กันเสร็จแล้วทำอะไรอยู่ ขึ้นเวทีเลย ก๊อฟลงมาอีกก๊อฟ ลงมา
มื้อนี้เราก็สิม
อีโสมกับลงีมา
ตอนแลงมีหมูกระทะอีกนะจ้า จากช่องการชัยวิไลศิลป์นะคะ
มาอยู่เข้ามาทีเนี้ยไปออมอะไรอยู่
สองสาวกำลังดังไฟค่ะ
ลงมาได้อีกในแถวเนี้ยผู้หญิงแถวนี้ก็ลงมาได้อีก
ผู้หญิงก็ลงมาเลย
ลงมาเลยไม่ได้
อ่ะลงมาเลยโมลงมาข้างหน้าเลย
รายการกินอีกแล้วสองสาว <chuckles>
พ่อเอ๋ก็ลงมาข้างหน้าเลย
มาดังไฟนั่นไปหยัง
สองสาวมีรายการกินอีกแล้ว จะคลิปก่อนขอ
เครียดอยู่ แท็กเกอร์เข้ามาอีก
จากช่องการชัยนะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณกันเองทำปลากิน
อีพ่อแอ๊ก็ลงมา
แม่น
มาอยู่ฝั่งเนี้ย
มื้อเช้าก็กินปลาเผานะคะ
เห็นไปปลาเผานะ
บ่แหล้ว
<laughs>
<chuckles>
ปลาเผาเสีย
<chuckles> ปลาเผาเสียตัวหนึ่ง <chuckles> บ่เห็นบ่เห็น
ห้องดาวโบเปิดโอ้โมหูเด้อแม่ไปเอาผักตอนแม่ไปเอาผักแม่เห็นอยู่แล้ว
บอสขึ้นไป สามคนขึ้นไปข้างบน
มันก็เอื้น
เอาแต่โต้ตามไปอีก อีแม่อีนั่นโหลขึ้นไป
ดังไฟแม่ เห็นไป เห็นไป อยู่ใส่อยาก
ทีสี่
ให้ทีมป๋าอำนาจสามชุดนะจ๊ะ
สาม
ยืนไปเลยไม่เป็นไร
จ้า เอาคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะคะ
อยู่พร้อมขึ้นไปยืนเหมือนนี้
คลิป
ยืนยืนไปเลย
ก็สิคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะบรรยากาศตอนเย็นนะคะมื้อนี้
มีโมขึ้นไปสิ ผู้ชาย
เสียหลัก
เรื่องก็สิถ่ายมื้อเช้าพ้อกันใหม่ค่ะ
นั่นแหละ ทีนี้ใครไม่ยืนยืนก่อน
ถ่ายด้านหลังนะคะ
ขึ้นมาให้หมด
อาคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ ขอบคุณลูกค้า ขอบคุณนะคะที่เข้าชมคลิปยายโฮมนะคะขอบคุณมากมายค่ะ
ส้มใส่ส้ม ให้กัน
ช่วยเป็นกำลังใจให้ยายโฮมนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ บ๊ายบายค่ะ